นาฬิกาค่ะและรอบที่สองนะคะจะเป็น
นี่ตุ๊กแก
สิบสี่นาฬิกา
มีไส้อะไรมั่งมะพร้าวมันไส้เผือกไส้ฟักทองไส้ข้าวโพด และไส้ลิง คืออะไร อ๋อคือขนม โอ้ it's a dog It's a dog and dog It's a dog and a dog แล้วก็สองตัวร้อย น่ารักนะ ถ้าตัวนี้ตัวยาวนะก็ร้อยหนึ่งแล้วพวกเขาก็เข้า จนได้ร้านของเล่น มีของเล่น ของกิน ไม่ใส่พริก มีคนเยอะมาก ร้องไห้หมูร้องแห่ก่อน เนี่ยเสือร้องไห้หมูร้องแห่ หมูแลบลิ้น ใช่แล้วช่องสิงคโปร์ อืม มีอะไรบ้างก็ขนตาร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยสามชิ้นร้อยขวัญสามชิ้นร้อย เคราฤาษีนี่เคราฤาษี สามพวงร้อย อันนี้ช้างดอกหอม อันนี้ก็จะเป็นต้น นี่ หมูยอนครพนม เขาว่าอร่อยสุดแล้วก็แป้งน้อย
ช่วยเหลือสังคม นอกจาก มูลนิธิให้มีช่องทางการ
เอากี่ไม้ไหม
นวัตกรรมเพื่อสังคมสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนอาทิ
เนื้อนะ
ข้าวลดโลกร้อน
เนื้อเลยอ่ะนี่นะครับหมูยอนครพนม
และข้าว
ที่เขาว่ากันว่าเนื้อเน้นๆแป้งน้อยๆ โคตรอร่อย มนุษย์วัวนี่หัววัว นี่
เด้งได้เด้งดีเด้งสู้ขวัญเด้งยิ่งฝั่งเด้งยิ่งฝั่งของเรานะคะลายแก้วสามารถ
ขอดูลายแก้วดิ กินสูง นะครับแบบ ฝันไก่ทอดนี่มีไก่ เนี่ยเขาปลุก โอ้ เขาทำมาอย่างนี้เลยอ่ะมันยืดอย่างนี้เลย เขาปลุกมา
ตำตำใส่งา
เออ ที่รัก ทีทีทีรักทีรัก
เพราะว่าสวนสนุกของเราเนี่ยมีทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันนะครับในงานเกษตรแฟร์ของเราไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องเล่นแล้วก็สวนสนุกมากมายเลยให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้าไป
ช็อกโกแลตดูไบนี่ก็มีตลอดทางเลยนะ กำลังฮิต อะไรที่กำลังฮิตช่วงนี้มันก็จะมีเต็มงานไปหมด
มีใบเลื่อยเห็นไหม
เออ
เรียกได้ว่าเขาเนี่ยผลการแสดงมา
ชาไทย
หลายการแสดงมากๆ
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแพ้
ใช่แล้วนะคะ
ส้มป๊อปไร้ก้าง
กับเรื่องสิ่งแวดล้อม
อ่าส้มป๊อปไร้ก้างนี่
เราจึงได้มีการจัดสามสิบนาที
นี่น้ำลำไยมสว
ครับ
รีฟิลจนกว่าจะอิ่ม
ก็มีหลากหลายมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นทั้งการแสดงคนเล่นไฟนะครับการแสดง
รีฟิลฟรีจนกว่า นี่เมะ
ลานกิจกรรม
ไอติมหลอด
วิทยาศาสตร์นะครับซึ่งก็จะจำหน่ายเป็น
มีแพะมีนก
ข้าวไข่เจียวน้ำอัดลมและไก่ย่าง
นี่นี่อาหาร ห้าสิบบาท อันนี้เป็นกระถาง แจกฟรีน้องแมวหาบ้าน ฉีดวัคซีนครบแล้วคนเยอะมาก อืม อืม normal
โครงการผู้ประกอบการ
นี่เป็น ร้านแคบหมู
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะซึ่งโครงการธุรกิจจำลองนี้นะคะได้เริ่มมาแล้วตั้งแต่ปี
โอ้
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะจนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
เปียกปูนแจกอร่อยไหม ผมชั้น ข้าวเกรียบเทเด เอาขึ้น ได้แล้วเห็ดหอมสองมันม่วงหนึ่ง หย่ำเลย ร้านนี้นะเฮเดผมเมื่อกี้ลอง ชอบมันม่วง น้ำส้มรู้สึก กิน น่ากินมาก อืม
วิทยาลัยเกษตรศาสตร์และ บี เอส สามารถ
เนี่ยขวัญ
จะนำมาจอดได้ถึงสามอาคารด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นทางอาคารจอดรถงามวงวานหนึ่งและสอง
นึกว่าจะไม่มีซะแล้วลาซานเย่ ลาซานเย่ อย่างที่ เยอะพอกันคืออีชานมชาชีสชานม เดินแล้วเจอตลอดทาง ส่วนอีไมโลโรงเรียนนี่ ชัวร์ๆอยู่แล้วว่า เดินทุกร้อยเมตรเนี่ยก็จะเจอ ไมโลหมูเด้ง หมูเด้ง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 สตรอเบอรี่ขวัญ
จริงๆอะถ้าเธอสามารถตั้งใช้เน็ต
นี่เป็นมะขามเทศ มะปรางเนี่ยมะปราง
ลูกใหญ่ๆสองร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่ อ๋อสองร้อยห้าสิบ
จะเดินดูก่อนไหม
อืม อันนี้เป็นมะขามทุบ อันนี้เป็น นี่มะขามเพียบเลย
น้องจะเอาไหนลูก
ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่มาก
ข้ามถนนกันมาก่อนนะคะข้างใน ของเรานะคะ อาหารคาวอาหารหวานนะคะอาหารหวานเมนูแนะนำ
โอ้แล้วครับ สตรอเบอรี่ ถุงสองร้อยห้าสิบไซส์ใหญ่ อืม มะขามครับ ขาม นี่สตรอเบอรี่สองแพ็คร้อย ต้องดูซะละอันนี้ผักสด สองแพ็คห้าสิบโอ้ผักเซลล์ของโครงการหลวงนะ นี่ สองแพ็คร้อย
แปดศูนย์
แปดศูนย์
เก้าเอาไหนหรือเราลองลองสองเลย
มันต่างยังไงอ่ะ
น่าจะรสชาติ
อ่าอันนี้เป็นโรงผีเสื้อ โอ้ ว้าว ทำซะสวยเลย ที่มีน้ำตกด้วย เสื้อเนี่ย เสื้อผีเสื้อ โอ้ตัวนี้สวยเนาะ โอ้ น่ากินเนาะ นี่ก็จะเป็นขนม โซนตลาดน้ำแล้ว กินหมูยอนครพนมนี่ก็หลายจุดนะ โซนตลาดน้ำคนเยอะมาก โว้ ย่าง โอ้ โซนตลาดน้ำร้านเยอะมาก เนี่ย ไส้กรอกยักษ์ หมูมีปลาดุก ผัดพริกขิง หมูโชกุน โอ้ผัดหมี่นครปฐม กุ้งแช่น้ำปลา ทุกร้านแม่งเป็นเจ้าดังใน TikTok หมด ดังยังไงไม่รู้จัก รู้จักแค่บางเจ้า แต่ทุกร้านเป็นเจ้าดังใน TikTok ทั้งหมด
ลูกค้าท่านใดที่จะออเดอร์นะคะ ลูกค้าเดินเข้ามาได้เลยนะคะ
แกงเขียวหวาน
ท่านใดที่จะออเดอร์เดินเข้ามาได้เลยจะได้รวดเร็วนะคะท่านใดเดินผ่านขอบคุณมากเลยค่ะ
หวานน่ากินเนาะ โอ้ แกงเขียวหวานเนื้อด้วย
ซึ่งพวกเขาค่ะก็อัปเดตกิจกรรมใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลาเลยเช่นกันค่ะ โอ้โห เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงกันบ้าง จบกันไปสองการแสดงเลย
นี่ร้านเจ๊กบ
คุณเอกคุณเอกจังครับ คุณเอกมีต้มยำครับต้มยำทะเลหนึ่งไข่เจียวหนึ่งข้าวสวยสองครับ
เนี่ยก็เนี่ยดูราคาก็โอเคนะหกสิบ
ยังมีโต๊ะว่างนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ภาษาลูก กิน น่ากินอย่างนี้ โอ้
ได้ค่ะ อร่อยนะคะ
ไก่
หนูลบหนูลบ Messenger ออกหนูโหลดใหม่แล้วทีนี้แชทมันหาย
นี่อย่างนี้ด้วย <laughs> คะ น้ำจิ้มแยกครับ นี่ ไส้ทอด ชิ้นละยี่สิบสามชิ้นห้าสิบ อันนี้เป็นขนมไข่ น่ารัก มีซอสเผ็ดหิมะ แวะมากิน มาร้านหม่าล่า น้องเลือกเลยอะไร เฮ้ย หยกสด
ทุกปีเลยจริงนะ
อืม อืมครับ ขอก็ดอก ชุดละ ชุดละร้อย
พลาดไม่ได้เลยจริงๆค่ะใครที่ ใช่เลยค่ะใคร
สั่งไหม คุณครับ
อ่าก็เลือกซื้ออาหารอร่อยๆแล้วก็มานั่งฟังเพลงเพราะๆกับพวกเราได้เลยไม่เต็มค่ะ
อืม เอาข้าวไข่เจียวเลยครับห่อหนึ่งครับ
ใกล้ๆเนี่ยก็มาดูที่ตรงนี้กันได้สง่างามดุดันอาเป็นระเบียบอย่างพาณิชยนาวีที่แสดงไปเป็นโชว์แรก ใช่เลยค่ะบอกเลยว่าโชว์นี้เนี่ยมากันทั้งเรื่อง อ่า ใช่เลยค่ะ
ไข่เจียวแมนซีครับ
โยก ย้ายขยับร่างกายตามพวกเรากันไปเลย
ปูนาฟ้าใส น่ากินมาก